8 ปีคดีสะเทือนใจ ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกจำเลยคดีน้องเมย 4 เดือน 16 วัน แต่ให้รอลงอาญา 2 ปี ครอบครัวยังคงตั้งคำถามถึงความยุติธรรม ภคพงศ์ ตัญกาญจน์หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อน้องเมย เป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 1 ที่เคยมีความฝันอันยิ่งใหญ่ในการเป็นนายทหารรับใช้ชาติ เขาเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัวตันการ ซึ่งเป็นครอบครัวข้าราชการ มีระเบียบวินัยและมีความคาดหวังในชีวิตของลูกชายอย่างสูง น้องเมยสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ในปี 2560 และเข้ารับการฝึกในโรงเรียนเตรียมทหารที่จังหวัดนครนายก ตลอดระยะเวลาไม่ถึง 5 เดือนที่น้องเมยศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหาร เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าการธำรงวินัย ซึ่งในสังคมของนักเรียนทหารนั้น หมายถึงการถูกฝึกหรือทำโทษอย่างเข้มงวดจากรุ่นพี่ โดยอ้างว่าเป็นการสร้างความมีระเบียบวินัย ความอดทนและความแข็งแกร่งให้กับนักเรียนใหม่ แต่ในกรณีของน้องเมยคำว่าธำรงวินัย กลับกลายเป็นการลงโทษที่รุนแรง และล้ำเส้นจนถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลายครั้ง